และขณะนี้นะคะทุกภาคส่วนในภาคใต้ก็ต่างระดมบริจาคเงินและสิ่งของเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่ภาคกลางค่ะ
ติดตามเรื่องนี้กับคุณออนอุไรพงษ์พาณิชย์ค่ะ
คณะสงฆ์ในจังหวัดสงขลาระดมสิ่งของบริจาคบรรเทาทุกข์พระภิกษุสงฆ์และประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคกลาง ชาวบ้านในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาร่วมกันบรรจุสิ่งของที่คณะสงฆ์จากวัดต่างๆใน สิบหก อำเภอรับบริจาคก่อนช่วยกันขนถ่ายขึ้นรถบรรทุกสิบล้อเพื่อนำไปช่วยเหลือพระสงฆ์และประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคกลางขณะที่พันตรีธานีเกียรติสารรองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจยะลา สิบเอ็ด นำเงินทานน้ำใจที่ได้รับบริจาคจากผู้นำท้องถิ่นผู้นำศาสนาและชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดยะลาไปมอบให้แก่พลตรีประตินันท์สายหัสดีผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจยะลาก่อนจะส่งต่อไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยต่อไป ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสนำหน่วยแพทย์ทันตกรรมเคลื่อนที่ออกให้บริการประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ พลตรีกัมปนาทรุดดิษฐ์ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสนำหน่วยแพทย์เคลื่อนที่จากศูนย์แพทย์ทหารบกจังหวัดชายแดนภาคใต้ออกให้บริการทันตกรรมแก่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสที่บริเวณศาลาหน่วยแพทย์พระราชทานพระตำหนักทักษิณราชนิเวศเน้นกลุ่มผู้มีฐานะยากจนกลุ่มครอบครัวผู้ก่อเหตุรุนแรงและกลุ่มผู้ผ่านโรงเรียนการเมือง ส่วนพันโทธนุชพิสารสิทธิวัฒน์ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจยะลาที่ สิบเอ็ด ได้จัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ตามโครงการหน่วยเฉพาะกิจยะลาที่ สิบเอ็ด บำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนออกให้บริการตรวจรักษาสุขภาพแก่ประชาชนในพื้นที่ตำบลพร่อนอำเภอเมืองยะลาเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ป่วยที่ไม่สามารถเดินทางไปรับการรักษายังโรงพยาบาลได้